ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
คนบ้านคลองสวนขออาสาพัฒนาบ้านเกิดทีมรวมพลังพระสมุทรเจดีย์เบอร์สอง
เมืองไทย
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านคลองสวนเข้าคูหาเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนครั้งใหม่โปรดเลือกเบอร์สองกาเบอร์สองนักพัฒนาตัวจริงที่มีจิตอาสาใกล้ชิดประชาชนพินิจเติมบุญเบอร์สองพินิจเติมบุญเบอร์สองผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนคนใหม่เบอร์สองพินิจเติมบุญเบอร์สองผู้นำทีมรวมพลังพระสมุทรเจดีย์เป็นอดีตสจหรือสมาชิกสภาจังหวัดชัดเจนด้านความรู้และประสบการณ์การพัฒนาท้องถิ่นรอบด้านพร้อมเข้ามาดูแลโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคทั้งตำบลดูแลคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยใส่ใจสุขภาพอนามัยส่งเสริมการศึกษาการกีฬาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเน้นบริหารจัดการแบบธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้เลือกนายกคนใหม่โปรดเลือกเบอร์สองกาเบอร์สองนายพินิจเติมบุญเบอร์สองอดีตสจคนดีคนเดิมเบอร์สอง
Shadi.
ทีมรวมพลังพระสมุทรเจดีย์ขอเสนอนักพัฒนาคนรุ่นใหม่ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนหมู่ที่หนึ่งชัดเจนโปร่งใสสีไผ่ตรีศิลป์เบอร์สองสีไผ่ตรีศิลป์เบอร์สองเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนรู้จักดีมีจิตอาสามีความรู้คู่คุณธรรมรู้ปัญหาในพื้นที่รู้หน้าที่ในสภารู้คุณค่าประชาชนเลือกสอบต.ครั้งใหม่ต้องเลือกคนทำงานคนรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนาสีไผ่ตรีศิลป์เบอร์สองเป็นสอบต.หมู่ที่หนึ่งคนใหม่ อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น คือวันกำหนดอนาคตการพัฒนาตำบลบ้านคลองสวน อยากเห็นบ้านคลองสวนก้าวหน้า อยากให้บ้านคลองสวนพัฒนา ชาวบ้านคลองสวนทั่วหน้าออกมากาเบอร์สองเข้าคูหาเลือกตั้งใช้สิทธิ์อย่างสุจริตและโปร่งใส รับบัตรเลือกตั้งสองใบ ใบแรกเลือกนายกกาเบอร์สองเลือกเบอร์สองนายพินิจเติมบุญเบอร์สองผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนเบอร์สองใบที่สองเลือกสอบตหมู่ที่หนึ่งก็กาเบอร์สองเลือกเบอร์สองนายศรีไผ่ตรีสินเบอร์สองเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนหมู่ที่หนึ่งคนใหม่ยี่สิบแปดพฤศจิกาบัตรเลือกตั้งมีสองใบกาเบอร์สองทั้งสองใบเลือกนักพัฒนาคนรุ่นใหม่เลือกทีมรวมพลังพระสมุทรเจดีย์เลือกแบบยกทีมกาเบอร์สองทั้งสองใบกาแบบยกทีมทีม
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันปีโปน